สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน่วยบริการประชาชน ตำรวจทางหลวงกุยบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางกันอีกครั้งนะครับ เมื่อเช้าผมมาจากปรานบุรีแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลแล้ว จากกุยบุรีไปประจวบนะครับ ประมาณ สามสิบ กิโล ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง เราคงไม่ได้วิ่งกันแล้วนะครับ เราคงจะต้องเดินกันแล้ว แดดร้อนมาก เดี๋ยวผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับ ไปไปทางคือประจวบ วันนี้ คิดว่าต้องเอาให้ถึงให้ได้นะครับ มีนัดกันที่ประจวบตอนเช้า เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปว่า ตอนเช้าพรุ่งนี้ที่ประจวบจะมีอะไร เจอกันครับ บ่ายโมงสี่สิบนาทีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์อีก สามสิบ กิโลนะครับ แดดแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะถึงกันกี่โมง ไปครับผมเราฝ่าแดดกันมาได้ สิบ กิโลแล้วนะครับ อีก ยี่สิบ กิโลจะถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ อีกหน่อยเดียว ไป ไปกันต่อมาได้กันครึ่งทางแล้วนะครับ ประจวบ ทางก็เหมือนคล้ายๆกับทางไปเชียงรายมั้ง ทางยาวๆผ่านภูเขา ไม่ไกลแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว แต่คิดว่าเราถึงประจวบอ่ะคงจะค่ำๆอ่ะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย เผื่อจะมีของกินเยอะๆนะครับ ตอนเย็นตลาดค่ำประจวบของกินเยอะมาก สวัสดีครับ เมื่อคืนนอนอยู่ที่นี่นะครับ เอ่อ หน่วยบริการประชาชน ตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์นะครับ นอนอยู่ที่นี่ ตอนนี้ตีสี่แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองประจวบนะครับ ไปไปดูทะเลกัน ไหนๆก็มาแล้ว ก็เล เข้ากันไปสักหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรให้ดูสวยๆ ทุกๆเช้านะครับ อาหารที่เป็นพลังงานให้เลยนะครับ ขาดไม่ได้ที่กินทุกวันเลยคือแลคตาซอยนะครับ อาจจะเป็น แล้วก็ตามด้วยอาจจะเป็นขนมปังซาลาเปาอะไรนะฮะเป็นมื้อแรกเลยแต่เช้า ก็คือโปรตีนกับแป้งโหลดแป้งเลยครับ จะได้มีพลังงานเยอะๆผมอยู่ที่ศาลหลักเมือง ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ ตอนนี้รอเช้าอยู่ เพื่อจะได้ไปทะเลกัน ใกล้เช้าแล้วแหละ ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ใกล้เช้าแล้ว เดี๋ยว เราจะพาไปทะเล เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพาน สลานวิถีนะครับ หัวอ่าประจวบคีรีขันธ์ เอ่อ เมื่อวานวิ่งมาจากชะอำนะครับ มาถึงประจวบ เจ็ดสิบกิโลนะครับ วิ่งสองรอบ สองยก สี่สิบกับสามสิบ เพื่อที่จะ อยากมาปีน เอ่อ เขาล้อม พอมาจริงๆก็เปิดแค่วันที่ห้าวันที่หก ผมไปดูปฏิทินก็จะมีวันที่ ห้า หก เจ็ด สรุปวันที่เจ็ดไม่ได้เปิดนะครับ อดขึ้นเลยนะฮะ เขาล้อมหมวกนะครับ เซ็งเลย <laughs> ก็เลยมา มา ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สะพานดีกว่า นี่ครับบรรยากาศ ส่วนวันนี้ ออกจากประจวบก็น่าจะถึงทับสแกนะครับ เดี๋ยว เราต้องเริ่มเดินทางกันแล้วแหละ เดี๋ยว เอ่อ สายกว่านี้มันน่าจะร้อนนะครับ วันนี้เช้านี้ก็ เท่านี้แล้วครับ ไว้เจอกันที่ทับสแกครับ